Converse ใส่ Converse ทางใครทางมัน แล้วอยู่ดีๆก็มีเรื่องอะไรใช่มีเรื่องที่ว่าอุทธรณ์เรื่องคดีตัดไม้ใช่ไหมนั่นแหละเป็นเรื่องตรงนั้นที่ว่า
ใช่
ไม่รู้ใคร พอตบอกว่าสมเงิบเนี่ยบอกค่าใช้จ่ายในการเขียนอุทธรณ์น่ะคิด100,000
อืม
พอตก็เอาคำพูดเนี่ยไปบอกสองคนนั้น
อืม
กลายเป็นความเข้าใจผิดว่าจะต้องจ่าย100,000
อืม
ให้กับพอตซึ่งพอตเขาไม่ได้เก็บเงินเขาเพียงแต่เขาเอาข้อมูลมาบอก
ใช่ อ่า
ทางนั้นเกิดโวยวายไม่ยอมรับว่าผมไม่ได้พูดนะพอตพูดเองเรื่อง 100,000
อืม อืม
เนี่ยแหละมาจากไหนไม่รู้
เกิดความร้าวฉาน
ใช่เกิดนั่นแหละครอบครัวร้าวฉานคืองานของเขา
อ่า แล้วอ่า
นะคะ
แล้วก็
เขาก็เล่นไม่เลิกเพราะว่าพอตเขาตอบโต้ว่าในเมื่อไม่ได้อยู่ด้วยกัน ก็ควรจะต่างคนต่างไปใช่ไหม
ใช่
ไปที่ชอบที่ชอบถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
จริงไหมคะถ้าเกิดไม่ทำงานให้เขาแล้วก็ไม่ชอบนายจ้างคนเก่าถือว่าเขาให้ตังค์เขาก็เป็นนายจ้างเป็นลูกความพูดกันตรงๆว่าในเมื่อลูกความ
ค่ะ
จ้างให้คุณทำงานนะ หาความยุติธรรมให้เขาคุณจบละหน้าที่คุณจบในวันตัดสินคุณยังไม่ไปและอ้างว่าได้งาน ด่วนซึ่งแต่คุณไม่ไปศาลนี่คุณก็แย่หนึ่งแล้วนะ
อืม
แย่ที่สองคือคุณไม่ยอมรับว่าสิ่งที่คุณทำนะคุณยังไม่พยายามพอ
อืม
นะคะคุณบอกคุณทำแล้วทำแล้วแต่คุณยังพยายามไม่พอไงแต่ถ้าในเรื่องที่สุดว่าลูกความตัดสินใจแล้วว่าเอาจบกันตรงนี้ในเมื่อคดีได้ตัดสินแล้วลูกความยอมรับผิดใช้โทษปรับไปแล้วโทษจำรอลงอาญาแปลว่าจบใช่ไหมเมย์ควรจะจบตรงนั้นแล้วต่างคนต่างไปแล้วจะมานั่งดูเขาอยู่ทำไม
ค่ะ อืม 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 ค่ะ อืม อืม อืม
ที่เอามาพูดทุกวันนี้นั่นคือประตามดูเขา
ใช่ค่ะ
ตามดูเขาแล้วก็พยายามหาข้อผิดข้อบกพร่องเอาไปบิดเอาไปเบือนแล้วก็เอามาหามาแซะหาเรื่องเขาแล้วก็บอกผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะ
อืม อืม
แล้วพูดทำไม
ถึงจะไม่เอ่ยแต่ในคำพูดเนี่ยมันเป็นคดีที่ตัวเองอะทำอยู่ ใช่ไหมคะมันก็
ไม่ต้องเอ่ยชื่อก็รู้
เหมือนการที่เผยข้อมูล
ค่ะ
ลูกความตัวเองไง อืม
ค่ะสวัสดีขี้เมี่ยงค่ะนะคะพูดถึงทนายแซะนะคะว่าในแม่หมอมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นความเป็นผู้ใหญ่เนาะจริงๆอายุประมาณลูกแม่หมอก็40ต้นๆเนี่ย
ค่ะ
เราก็ แรกๆ ก็ศรัทธาแล้วก็ ว่ารู้สึกยินดีว่ามีคนมาช่วยตอนนั้นไม่รู้จริงๆว่าใครพามาแต่เขาบอกแล้วล่ะ แต่เขาไม่เอ่ยชื่อถาม
อืม ค่ะ
ในไลฟ์สดเขาเข้ามาด้วยเขาเข้ามาในไลฟ์สดถามแบบอยากรู้จริงๆว่าใครเป็นคนให้เขามาทำ
อืม
คดีให้เขาไม่บอก
ค่ะ
แต่ก็มีคนบอกมาข้างนอกแล้วค่ะ
อืม อื
ไม่รู้แหละ
ม
อยู่ดีๆมาช่วยมาทำแล้ว
อืม
ทำฟรีไหมไม่มีทางเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
แต่มาออกปากว่า ทำฟรีเพราะว่าไม่ได้รับเงินจากลูกความไงไม่ได้รับเงินจากพต.แต่เขาได้รับจากคนที่จ้างเข้ามา เขาเลยบอกว่าไม่รับเงินจากพต.ไงคนก็ชื่นชมยินดีโอ้ยเนาะนะคะทนายใจบุญนะหน้าก็ใจบุญมากหัวก็ใสดูเป็นสุภาพเรียบร้อยพูดจามีศีลในมีธรรมตลอดเวลาแต่ตอนเนี้ยโอ้โห
อืม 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 มันผิดไปเลยนะ
ด่าจนงง
หน้ามือเป็นหลังตีนเลยค่ะ
ใช่แต่ตอนนี้ฟังเขาพูดอุ๊ยเมื่อก่อนไม่ได้พูดแบบนี้นะทำไมต้องเปลี่ยนตัวเองขนาดนี้หรือว่าจริงๆไม่ได้เปลี่ยนตัวเองแต่กลับมาเป็นคนเดิม
ใช่
ไม่โกรธคิดว่าไหม
อ่ะตัว ตนที่แท้จริงเป็นแบบนี้
น่าจะนะคนเราจะเปลี่ยนแบบนี้เป็นกันไม่ได้ตอนนั้นเขาอาจจะปิดบังบางอย่างไว้เพื่อ
อืม
ยอดติดตามครบแสน
เพื่อ ภาพพจน์ไงก็ให้ FC ดูว่าตัวเองดีไง
หางาน
อืม ใช่
อย่างขายของด้วย
อืม
พูดไปก็ตั้งขายไปตอนนั้นขายหลายอย่าง แล้วชวนทำบุญด้วยขายภาพด้วยชวนไปเที่ยวชวนไปตุ้มโฮมเก็บเงิน
ใช่
จำได้ว่าก๊อกก๊อกนิวก็จ่ายไป 6,000 น่ะตุ้มโฮมวันนั้นน่ะ
โอ
5 หรือ
้
6,000 ไม่รู้
อืม
เออจ่ายไปค่าที่อยู่คืนนึงก็จ่ายรวมอ่ะถ้าตัวเงินผิดต้องขออภัยนะคะคนแก่ก็ความจำสั้นแบบนี้ค่ะ
ค่ะ อืมอืม
แต่รู้สึกเขาบอกว่าให้จ่ายมาคนแล้วพอเขาติดใจเขาจัดครั้งที่สอง
อืม
ล่มค่ะเมย์รู้ไหมครั้งแรกเขาได้คนไปเยอะเขาติดใจเขาบอกให้จ่ายเงินมาที่บัญชีเมียเขา
อื
5 หรือ 6,000 เนี่ยอันนี้จำได้เข้าไปฟังล่มค่ะ
ม ล่มอืม
ล่มไม่มีใครไป รู้แล้วว่าไปไม่ได้อะไรไม่คุ้มค่าอาหารไม่คุ้มค่าที่พัก
เออ
ไปเองอ่ะ 1,500 ก็พอแล้ว
เนาะอืมใช่ใช่ค่ะ
เออไม่ต้องเขาจัดหรอก
อืมอันนี้คือเรามาแฉไอ้สอง
นะคะ